สามสี่ย่ำย่ำย่ำสไลด์ โยกไป แล้วหมุน แล้วเดินขวาเราเอาปลายปลายเท้านะครับนิ้วโป้งน้ำหนักจะมีจับความรู้สึกว่านิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราจะแตะที่พื้นแต่เราเราไม่เต็มเท้านะเราหนึ่งและสองไปอย่างนี้นะครับสามสี่ไปหนึ่งและสองตรงและนี่เราเอาเท้าเท้าซ้ายลากมาใกล้ๆหนึ่งและสองแยกอย่างนี้นะครับสามสี่ไปหนึ่งและสองนะฮะสองเราวางเต็มนะครับหนึ่งและสองถ่ายน้ำหนักมานะครับเดี๋ยวผมจะต่อด้วยสามสี่นะ หนึ่งและสองสามสี่ สามจะลงไปข้างหลังและ สามสี่น้ำหนักก็จะถ่ายน้ำหนักมาเท้าหน้าก็คือเท้าขวาอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะ สามสี่ไปหนึ่งและสองลงสามย่ำสี่ เห็นไหมครับสามน้ำหนักจะอยู่ข้างหลังสี่จะถ่ายมาข้างหน้านะครับ สามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่สามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ ห้าและหกเจ็ดแปดเหมือนกันห้าและหกเจ็ดแปดนี่ทำในทางตรงกันข้ามนะครับสามสี่อ่ะห้าและหกสามสี่แปด ห้าและหกเจ็ดแปด ได้ไหมครับอ่ะ ครั้งนี้นะสามสี่และสี่ ห้าและหกเจ็ดแปด อ่ะ ต่อเนื่องนะหนึ่งถึงแปดเลยสามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดเทคนิคนิดนึงผมจะเอียงตัวนิดนึงสังเกตดูไหมผมจะเอียงอย่างนี้นะช่วงจังหวะเราหนึ่งและสองลงสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดเห็นไหมมันจะมีจริตปุ๊บใช้เอวเข้ามาช่วย หนึ่งและสองลงสามสี่ ห้าและหกเจ็ดแปดต่อไปแปดที่สอง โยกหนึ่ง สองสามสี่นะครับสี่ก่อนนะ โยกขวาไปถ่ายน้ำหนักไปหนึ่งสองสามสี่ตั้งแต่ต้นแล้วถึงโยกสไลด์นะสามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดโยกหนึ่งสองสามสี่นะ เจ็ดแปดนี้จังหวะโยกเราชักเท้าขวามาแล้วโยกไปพร้อมกับมือเราหนึ่ง สองสามสี่อีกครั้งหนึ่งสามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดโยกหนึ่งสองสามสี่น้ำหนักมาอยู่ตรงซ้ายแล้วนะซ้ายจะเป็นแกนเท้าขวาก้าวไปข้างหน้า ห้า หมุนกลับตัวไปด้านหลังห้องนะครับแต่เท้ายังอยู่ตำแหน่งเดิมพลิกข้อเท้าสองข้างเลยไปด้านหลังหมุนหก ถูกต้องหกนะเท้าขวาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเจ็ดหมุนกลับมาหน้าเดิมแปดเท้าเหมือนครูไหมครับ เหมือนนะอาจจากตรงโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดโอเคเราต้องวางเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับที่ห้ากับที่เจ็ดวางห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดนะครับบาร์ที่สาม เหมือนเดิมหนึ่งสองสามตบสี่ เหมือนกันนะครับเดินด้วยเท้าขวา หนึ่ง สองสามตบมือพร้อมยกหัวเข่าซ้ายนะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งจากตรงโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดเดินหนึ่งสองสามตบสี่แล้วถอยหลัง ห้า หก เจ็ดแปด แบบนี้นะครับแปดต้องมือจะต้องแบบตั้งฉากแบบนี้เลยนะครับจากตรงเดินไปข้างหน้าสามสี่ไปหนึ่งสองสามตบสี่ห้าหกเจ็ดพอยแปดมีมือมาด้วยนะครับตั้งแต่ต้นนะครับสามสี่ไปหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดเดินหนึ่งสองสามตบสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเจ็ดนี่เราม้วนตัวอยู่ตรงกลางเราพอยที่แปดแบบนี้นะ โอเคบาร์สุดท้ายแล้วเท้าที่เราพอยเต้นเหมือนดาวล้อมเดือนเลย หนึ่งแยกสอง สามแยกสี่อ่า แปดปุ๊บแปดบาร์ที่สี่ไปหนึ่งแยกสองสามแยกสี่นะครับได้ไหมได้ไหมงงไหม เราแค่เดินไปข้างหน้าสั้นๆเท่านั้นนะครับเดินหน้าสั้นแต่ว่าแยกกว้างๆนะครับลายจะสวยนะครับจบที่แปด เราทำหนึ่งแยกสอง สามแยกสี่ขอมือแบบนี้นะครับ เจ็ดแปดนะครับ มือกลับมาชิดมือกลับมาชิดนะครับแล้วย่อตัวหนึ่ง แยกสอง สามแยกสี่โอเค อ่ะตั้งแปด <laughs> สไลด์สไลด์สามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดเดินหนึ่งสองสามตบสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่นะครับยะ เท้าเท้าที่เราพอย ย่ำอยู่กับที่มาข้างหน้าห้าหกเจ็ดแปดง่ายๆเท่านี้เอง ตึ๊ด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  หนึ่งสองสาม แปดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ย่ำมาข้างหน้าห้า หก เจ็ดแปด ห้าหลังหก เจ็ด แปดแบบนี้นะครับอ่ะจากตรงแปดแบบนี้สามสี่บาร์สุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหน้าเดียวก่อนยังไม่เปลี่ยนทิศ อ่ะตั้งแต่ต้นสามสี่แปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดโยกหนึ่งสองสามสี่ห้าหมุนหกเจ็ดหมุนแปดหนึ่งสองสามตบสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบแล้วมีแค่นี้เองย่ำย่ำย่ำสไลด์ โยกไป แล้วหมุน แล้วเดิน